สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับบุริมอีกแล้วค่ะพี่น้อง พ้อบุริมที่ช่อง PPA Channel เนาะ มื้อนี้บุริมก็สิพามาเบิ่งยอดข่าค่ะ ที่เอามาชำแล้วมันก็จะเป็นต้น เราจะเอาไปปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นถามบุริมอยู่ในช่อง YouTube นะคะ บอกว่าอยากได้พันธุ์ข่าไปปลูกเด้อีหล่ามีบ่เพิ่นว่า มี มีหน่อข่าให้พี่ไปปลูกไหม อยากได้จังเลยนะคะ บุริมก็เลยตัดยอดมันค่ะ ตัดต้น ตัดต้นมาเฮ็ดกระติ๊บข้าว เราก็จะเอายอดตรงนั้นน่ะค่ะมาชำแล้วก็ไปปลูกต่อเนาะ บุริมชำมาได้ประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะพี่น้อง เรามาเบิ่งว่าไอ้เกือบเดือนเนี่ยมันมีรากหรือยังเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันมีรากแล้วน่ะก็คือแช่น้ำไว้ซื่อๆค่ะ แช่น้ำไว้เพื่อให้มันออกรากแล้ว เราก็เอาไปปลูกเนาะ บุริมแช่ไว้เพื่อเอาไปปลูกหน้าฝนเนาะ เราจั่งบ่ได้รดน้ำค่ะ ถ้าเราไปปลูกช่วงนี้เราก็ต้องรดน้ำเนาะ มาเบิ่งจ้ะว่ามันมีรากไปเนาะ ก็จะได้ส่งให้พี่เพิ่น เพราะว่าพี่เพิ่นอยากเอาไปปลูกแล้วก็ไปทำพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้ที่ทักบุริมไว้ก็ถ้าช่วงมันมีบุริมก็จะส่งให้เนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ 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 ออกรากแล้วเด้ ออกหลายแล้วค่ะเบิ่ง นี่ ถ้าเราเอาแบบนี้ไปปลูกจ้ะพี่น้อง คือมันก็ติดเลยค่ะ แต่เราตัดแล้วเราเอาไปปลูกอะ เราต้องรดน้ำซุมื้อซุมื้อค่ะ รดน้ำซุมื้อซุมื้อเนาะ นี่ ถ้าเราแช่น้ำไว้แล้ว เขาออกรากแบบนี้ค่ะพี่น้อง เขาออกรากแบบนี้ เราก็ไปปลูก เอาแช่ไว้เลย เอาไว้ช่วงหน้าฝนจั่งไปปลูกก็ได้ หรือว่าบางคนเพิ่นก็จะชำเป็นถุงค่ะ ใส่ถุงดำชำไว้ชำไว้แล้วค่อยเอาไปปลูกก็ได้ค่ะพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้ก็สิได้ อั่น คัดแยกให้พี่เพิ่นเนาะ เนี่ยค่ะ บุริมก็อยากส่งให้อยู่เดะค่ะ บุริมก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่ามันก็สิหนักตรงค่าส่งค่ะพี่น้อง อั่น คันว่าขายก็สิบยี่สิบบาท เบี้ยหนึ่งก็บ่แพงจ้ะ แต่ว่ามันสิไปหนักค่าส่งเนาะ มันเป็นต้นไม้ มันเป็นต้นไม้ก็สิไปหนักค่าส่งค่ะพี่น้อง ค่าส่งก็หลายกว่าค่าที่บุริมขาย อั่น ก็บ่อยากขายปานใดค่ะ แต่ว่าเราก็เอาค่าเหี่ยวแรงเนาะ ยอดละห้าบาทสิบบาทค่ะ เออ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็สิเป็นหนักค่าส่งเดะค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ใดอยากได้บุริมก็สิให้รับผิดชอบค่าส่งเองเนาะ ค่าส่งตามจริงเอาไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เออ ก็อยากให้กันไปปลูก แล้วก็บางคนเพิ่นอยากได้แบบว่าสานกระติ๊บข้าวค่ะ บางคนก็บอกว่าพี่จะเอาไปปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งค่ะว่าต้นคล้ามันเป็นจั่งใดค่ะ คล้ามันก็จะมีหลายพันธุ์ค่ะพี่น้อง บางพันธุ์ก็จะเป็นแบบข่าบ้าน ข่าบ้านก็จะเป็นข่าเยื่อ อ่า เยื่อ เขาเจ้าเอิ้นหยังอะ คล้าเยื่อไม้ไผ่ค่ะ มันก็จะสานยากอันนั้นน่ะค่ะ คล้าแบบนั้น มันจะเป็นเยื่อไม้ไผ่ เวลาสานมันจะเป็นฝืดๆนะคะพี่น้อง มันจะเป็นฝืดๆ เพิ่นจะเอิ้นว่ามันฝืด สานบ่คล่อง ดึงบ่เข้าค่ะ ดึงบ่เข้ากระติบข้าวก็สิเป็นแข็งๆ อันนี้คล้าป่าหรือคล้าเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นคล้าป่า คล้าทุ่งนาค่ะพี่น้อง เราเอามาชำแล้วปลูกต่อ อันนี้ก็คือเวลาขูดมันก็ขูดง่าย แล้วก็สานง่ายจ้ะ บางคนเพิ่นก็มาถามบุริม เคยสังเกตบ่ว่าคล้ามันมีจัก คล้ามันมีจัก จัก จักแบบเนาะ บางคนแบบ อุ๊ย คล้าเจ้าเป็นหยังคือสานง่ายแท้ จักง่ายแท้ จั่งซี้ค่ะ มันสิมีคล้าเยื่อไม้ไผ่ คล้าบ้านกับคล้าป่า คนที่เพิ่นสานกระติ๊บข้าวดู๋ เพิ่นก็จะรู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม ว่าคล้าแบบใดสานง่ายค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ไกลไกลเด้อ นี่ อันนี้เราเอายอดมันค่ะพี่น้อง เราเอายอดเอาปลาย ตัดปลายมันออกเนาะ แล้วก็เอามาแช่น้ำต่อ เนี่ยค่ะ อันคล้านี่มันก็แห้งเร็ว เวลาเราตัดเสร็จแล้ว เราถิ้มไว้นำต้นมันน่ะค่ะ เราตัดต้นมันออก แล้วก็เอา เอาปลายมันถิ้มไว้ มันก็จะแห้งเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอามาปลูกอีกมันก็จะบ่ค่อยติด นอกจากเราเอา เอาเสียบน้ำไว้ค่ะ เสียบน้ำไว้ใส่อัน เสียบน้ำไว้แล้วเราก็ใส่อิหยังเกาะ กะปิค่ะ เอากะปิหรือเอ็มร้อยละลายน้ำแล้วก็ใส่นิดนึง มันก็จะออกรากเร็ว นี่ พี่ พี่หมีบ่ พี่หมีบ่ ขออนุญาตเอิ้นชื่อเด้อจ้าเด้อ เพิ่นสิมีพี่คนหนึ่งทักมาบอกว่าอยากได้เด้ อันนี้ก็ทักมาหาบุริมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวบุริมจะส่งให้ นี่มันออกรากแล้ว ตอนส่งเนี่ยมันก็ปลายมันยาวเนาะ ปลายมันยาวมันสิหนักค่าส่งเด้อค่ะพี่เด้อ เนี่ย เห็นบ่ มันออกรากแล้ว บ่ตายจ้ะ แช่ไว้เป็นเดือนพู้นเดะ อ่า สำหรับพี่คนที่เพิ่นสนใจก็ทักมาหาบุริมเด้อค่ะ เดี๋ยวบุริมจะส่งให้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวบุริมคัดก่อน นี่ค่ะ ออกรากแล้วทุกรากเลย นี่ รีมชำไว้สามถุงค่ะ แต่ว่าชำแล้วปลายมันยาวแหม คนอยากได้นี่ก็บ่รู้สิส่งไปให้จั่งใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปลายมันยาว เนี่ย ก็สิได้ตัดออกค่ะ ตัดลำเก่ามันออกเนาะค่ะ ตัดลำเก่ามันออกแล้วก็ไอ้ยอดใหม่ที่มันเกิดเนี่ยก็แค่นี้ ก็เอาไปชำใส่ถุงได้เลยค่ะ บ่ตาย เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็ ตรงนี้มันก็จะขึ้นยอดคือเก่า เนี่ย เนี่ยเวลาบุริมส่งเนาะ บุริมจะตัดต้นเก่ามันออกนะคะ ตัดต้นเก่ามันออก เพราะว่ามันจะมีหน่อเกิดขึ้นใหม่ เวลาเราไปชำตรงนี้มันก็จะเกิดของมันเองค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้บุริมก็พามาเบิ่งนี่ล่ะค่ะมาเบิ่งยอดข่าที่ชำไว้เนาะมาเบิ่งยอดข่าค่ะ นี่นี่นี่ชำไว้โดนๆมันสิออกหน่อจั่งซี้ค่ะ มันสิออกหน่อจั่งซี้เออสำหรับคลิปนี้บุริมก็ลาไปก่อนเด้อจ้าพามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่บ่เคยเห็นอันหน่อข่าเนาะค่ะเออลาไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์ก็ได้นะคะ คอมเมนต์สวัสดีกันหน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเบื่อนเบิด